สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ 52 ฟ้าเพิ่งเริ่มสาง แต่เวทีประลองก็เริ่มคึกคักแล้ว บรรดาศิษย์ตระกูลหลงและแขกคนสำคัญของเมืองหัวลี ต่างก็พากันมาที่เวทีประลองตั้งแต่เช้า บริเวณลานประลองขนาดใหญ่จึงดูเล็กไปในพริบตา ในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาตระกูลหลงไม่เคยคึกคักขนาดนี้มาก่อน ที่พวกเขาต่างพากันมาที่นี่ก็เพราะหลงเฟย หลายคนต่างอยากรู้กันว่า สายเลือดเทพมังกรของหลงเฟยนั้นฟื้นฟูแล้วหรือยัง และอำนาจของนักรบเทพมังกรที่มีมากอย่างล้นเหลือ เป็นอย่างที่เล่าลือกันหรือไม่ พวกเราดูนั่นสิ นายน้อยของเราที่จัดการสัตว์วิเศษขั้นห้าได้ เขาแข็งแกร่งมาก ขนาดนักรบจ้านหลิงยังถูกจัดการได้อย่างง่ายดาย นายน้อยของพวกเราสุดยอดจริงๆ นายน้อยผู้เฉลียวฉลาดกลับมาแล้ว หลงซานเห็นผู้คนจำนวนมากพูดคุย คำคุยโวคำโต ไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ เขาก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างหลงเฟย เรื่องนี้มีผลกระทบต่อเขามาก ภาพของ หัววานรวัชระที่วางไว้กลางลานเวทีประลอง ทุกคนที่เข้าร่วมในเวทีประลองต่างก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็น ในใจก็สั่นสะท้านไม่อาจมีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ เรื่องที่หลงเฟยสามารถฟื้นฟูสายเลือดเทพมังกรเทพก็อาจจะเป็นไปได้ ทันใดนั้นตระกูลจูกัดก็มาแล้ว จูกัดเทียนหลงเดินเข้ามาในบริเวณลานประลองพร้อมกับรอยยิ้ม พร้อมกับเหล่าศิษย์ที่ตระกูลจูกัดที่เดินตามมาด้านหลัง หนึ่งในนั้นมีจูกัดเจียนเฉียง เขาเป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลจูกัดเทียนหลง จูกัด เจียนเฉียงถือเป็นหนุ่มที่มีความเฉลียวฉลาดที่สุดในเมืองหัวลี ราชสำนักเองก็ชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก เมื่อจูกัดเจียนเฉียงเดินเข้ามาในลานประลอง ก็ยิ้มเยาะเย้ยไม่หยุด ดูถูกเขาว่าช่างเป็นเวทีประลองที่ด้อยค่าเสียจริง ช่างน่าอนาถแท้ บรรดาศิษย์ตระกูลหลงก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา จูกัดเทียนหลงพูดเบาๆว่า ลูกเฉียงอย่าเสียมารยาท คำพูดแบบนี้ควรจะพูดอยู่ในใจ จะพูดออกมาให้ได้ยินทำไม เจ็บยิ่งกว่าใช้ดาบแทงซะอีก จูกัดเทียนเฉียง ได้ยินก็ยิ้มนิดหนึ่งแล้วพูดว่า ลูกจะจำไว้ ด้านหลงจ้านหยีก็รีบเดินออกมาต้อนรับกล่าวว่า เซินโหวมาถึงนี่ขออภัยไม่ได้ไปรับด้วยตัวเอง จูกัดเทียนหลงประสานมือตอบกลับว่า น้องจ้านหยีกล่าวเกินไปแล้ว ที่พวกเรามาในวันนี้ก็เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับตระกูลหลง ศิษย์ตระกูลจู จะได้เรียนรู้แบบครูพักลักจำไว้บ้าง ตระกูลหลงเป็นตระกูลเสาหลักของเมืองหัวหลีมาหลายร้อยปี บรรดาศิษย์ตระกูลหลงทุกๆคนก็มีความเข้มแข็ง พวกเขาจะได้เปิดหูเปิดตา จูกัดเจียนเฉียงพูดว่า ท่านพ่อ ข้าจะเรียนรู้ไว้ แต่ข้าได้ยินมาว่าหลายปีมานี้ตระกูลหลงตกต่ำลงไปมาก ไม่มีศิษย์ที่เป็นอัจฉริยะสักคน พวกเราต้องเรียนจากขยะชั้นต่ำพวกนี้นะหรือ ประโยคนี้ทำเอาหลงจ้านเหย่อึ้งไปครู่ จูกัดเทียนหลงยิ้มพูดว่า ลูกของข้าพูดล่วงเกินไป ขอน้องจ้านเหย่ให้อภัยด้วย หลงจ้านเหย่ยิ้มพูดว่าไม่เป็นไร ท่านเซินโหวเชิญทางนี้ที่นั่งของพวกท่านจัดร่วมไว้กับแขกชั้นสูงไว้แล้ว ขอบคุณมาก จูกัดเทียนหลงหัวเราะแต่ในใจคิดว่าตระกูลหลงอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปี <laughs> ข้าว่าใกล้จะถึงจุดจบแล้วต่างหาก จูกัดเจียนเฉียงก็หัวเราะพูดว่า สภาพของตระกูลหลงในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับทาสรับใช้ ข้าเห็นแล้วรู้สึกสมเพชนัก ยังเรียกว่าหนึ่งในสี่ตระกูลค้ำแผ่นดินได้อย่างไร จูกัดเทียนหลงพูดเบาๆว่าตราบใดที่คนที่น่ากลัวของตระกูลหลงยังไม่ปรากฏตัวออกมา เมื่อนั้นเจ้าก็อย่าได้ดูแคลนตระกูลหลงโดยเด็ดขาด ที่ท่านพ่อพูดถึงก็คงเป็นทวดแห่งตระกูลหลง จูกัดเจียนเฉียงกล่าวเสริม ข้าได้ยินมาว่าทวดตระกูลหลงกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ ขณะที่บรรดานักรบจ้านหลงกำลังกระทบกระทั่งกัน เชื่อว่าต่อให้ตระกูลหลงถูกทำลายจนย่อยยับ ก็คงยังไม่ออกจากสมาธิ แล้วเราจะกลัวพวกเขาไปทำไม ยิ่งกว่านั้นตระกูลจูกัดเองก็ จูกัดเทียนหลงจ้องเขม็ง ดังนั้นจูกัดเจียนเฉียงจึงรีบหุบปากในทันที ท่านอ๋องหนานกงเสด็จ หนานกงเล่ยมาแล้ว ดูนั่น หนานกงเยี่ยน สวยมากเลย จะมีสตรีนางไหนที่สวยเทียบได้หนอ พวกเราดูนั่นสิ ชายหนุ่มข้างนางคือใครกันนะกำลังหยอกล้อกันอย่างเปิดเผย หนานกงเยี่ยนไม่ได้เป็นคู่หมายของนายน้อยตระกูลหลงหรอกหรือ นั่นมันในความคิดของตระกูลหลง พวกเขาในตอนนี้ไม่ได้เห็นตระกูลหลงอยู่ในสายตาเลย ยิ่งกับหลงเฟยแล้วด้วย ยิ่งไม่มีค่าควรที่จะเอ่ยถึง ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณลานประลอง ต่างซุบซิบนินทากัน คนในเมืองหัวหลี่ต่างก็รู้กันดี กันทั้งเมืองว่าหลงเฟยเป็นคู่หมั้นของหนานกงเยี่ยน แต่คิดไม่ถึงว่านางจะควงผู้ชายอีกคนเข้ามาในงานประลองของตระกูล ทำอย่างนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติเจ้าภาพเลย ไม่ใช่ว่ากำลังหยามเกียรติตระกูลหลงอยู่หรอกหรือ แถมนางยังทำเหมือนเป็นคู่รักที่กำลังเพิ่งหยอกล้อกันไปมา เรื่องนี้ทำให้ตระกูลหลงไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ท่านทวดตระกูลหลงกำลังบำเพ็ญเพียร หลงจ้านไห่ผู้รับอำนาจหัวหน้าตระกูลก็ยังเข้าฌานอยู่เช่นกัน ส่วนหลงจ้านอู่ผู้อาวุโสสูงสุดก็คิดแต่เรื่องจะเป็นใหญ่ ในเวลานี้จะไปหาใครมาเหยียดหยามแทนหลงเฟยได้ล่ะ นี่ถือว่าเป็นการตบหน้าตระกูลหลงชาติใหญ่เลยทีเดียว หลี่ซื่ออู่ตึง แม่ทัพหลี่มา หลี่ชงเทียนมาพร้อมกับทหารสองกองเข้ามาที่ตระกูลหลง ทั้งหมดสวมชุดเกราะเต็มอัตราศึก ราวกับจะไปรบที่สมรภูมิจริงๆ นี่หรือคือการมาชมการประลองจริงหรือ เหมือนจะใช้ตระกูลหลงเป็นที่แสดงเกียรติภูมิต่างหาก ถือว่ายามหน้ากันชัดๆ คนสุดท้ายที่มาที่ลานประลองคือราชสำนักหนานกง หนานกงฮั่วไม่ได้มาเองแต่ส่งองค์รัชทายาทหนานกงเซี่ยวมาแทน ทุกๆคนในลานประลองต่างถวายความเคารพตามธรรมเนียม หนานกงเซี่ยวรู้สึกภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก พูดว่าที่ข้ามาวันนี้แค่เพียงมาชมงานประลองเท่านั้น ทุกๆท่านทำตัวตามสบายเถอะ สักพักหลังจากที่นั่งลงหนานกงเซี่ยวถามอย่างไม่พอใจว่า หลงจ้านอู่ทำไมชาหลิงเยี่ยวของข้ายังไม่มาถึง สีหน้าของหลงจ้านอู่เปลี่ยนทันทีพูดว่าเรียนองค์รัชทายาทจริงๆแล้วพวกเรา แย่มากเป็นถึงสีตระกูลใหญ่เรื่องขี้ประติ๋วแค่นี้ยังทำไม่ได้พวกเจ้ายังเป็นสีตระกูลใหญ่อยู่ไหม แถมรสชาติน้ำชาก็ยังไม่ได้เรื่องอีก ตระกูลหลงหรอกหรือ ข้าต้องเปลี่ยนชื่อเป็นตระกูลโก หรือตระกูลมานะครับน่าจะดีกว่ามั้ง หนานกงเซี่ยวพูดอย่างดูถูกเหยียดหยาม หลงจ้านอู่กำหมัดทั้งสองข้างแน่นด้วยความโกรธแต่ไม่แสดงออกมา เขาเองก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงที่ตระกูลหลงยังทรงอำนาจ แล้วพวกเขาจะกล้าพูดแบบนี้ออกมาแล้วก็คงโดนกระทืบตายคาที่แน่ ทั้งสามตระกูลใหญ่และราชสำนักหนานกงต่างก็ต้องการเหยียบหน้าตระกูลหลง ในสายตาคนนอกที่มองเข้ามา ดูการประลองไม่ต้องอธิบายก็เห็นได้ชัดว่าตระกูลหลงตกต่ำยิ่ง เมื่อยอดฝีมือตระกูลหลงไม่อยู่คนที่ดูว่าตกต่ำแถมยังเกิดมา ศึกภายในอีกเขาลางแสดงออกว่าตอนนี้ตระกูลหลงอยู่ในสภาพร่อแร่ สถานะตระกูลอันยิ่งยงน่ากลัวว่าใกล้ถึงการอวสานแล้ว จากนี้ไปคงไม่มีตระกูลหลงอีกหากเป็นเช่นนั้นก็ช่างน่าเวทนายิ่งนัก ในใจของทุกๆคนในตระกูลต่างรู้สึกไม่สบายใจตระกูลหลงจะถูกทำลายเมื่อไหร่ก็อาจไม่รู้ได้ ในใจของหลงจ้านเหย่ก็คิดหนัก เขาพูดกับหลงจ้านอู่ว่าจะข่มเหงกันเกินไปแล้วพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หลงจ้านอู่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนักกลับถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ในฐานะที่เป็นถึงผู้อาวุโสของตระกูลหลง เขาเชื่อมั่นว่าแค่เขาคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงตระกูลหลงได้ หลงจ้านเหย่พยักหน้าตอบว่าเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วในบรรดาศิษย์16 คนที่เข้าร่วมการประลองนอกจากหลงเฟยแล้วที่เหลือเป็นคนของพวกเราทั้งหมด นักฆ่าก็พร้อมแล้วดีมาก หลงจ้านอู่รู้สึกฮึกเหิมยิ้มเยาะในใจพูดว่าหลงเฟยวันนี้แกไม่รอดแน่ ในระหว่างนั้น บนเวทีประลองก็เกิดความวุ่นวายนิดหน่อย นายน้อยมาแล้วในช่วงเวลานี้หลงซานและคนอื่นๆอยู่ในชุดองครักษ์ พร้อมทวนลายมังกรดูองอาจ สวบสวบสวบ ตระกูลหลง นักรบตระกูลหลงทั้ง18คนเดินเป็นสองแถวออกมาอย่างองอาจทุกๆก้าวล้วนหนักแน่นเสียงฝีเท้าค่อยๆดังเข้ามาในลานประลองอย่างรวดเร็ว เมื่อไปถึงหลงเฟยก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งส่งเสียงอย่างหนักแน่นพร้อมเพรียงกันว่า คารวะนายน้อยเสียงดังกึกก้อง
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ